วิดีโอสาธิตเตียง Turnaround Electric 6 ฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่ 1 ปรับพนักพิงหลัง ฟังก์ชันที่ 2 ปรับระดับเข่า ฟังก์ชันที่ 3 ปรับระนาบหัวเตียงขึ้นลง ฟังก์ชันที่ 4 ปรับระดับสูงต่ำ ฟังก์ชันที่ 5 สามารถปรับเป็นท่านั่งเก้าอี้ได้ เพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ป่วย ฟังก์ชันที่ 6 ปรับเอียงข้างได้เพื่อให้ผู้ป่วยทำกายภาพบำบัดหรือฝึกยืน ตัวล้อเป็นล้อ PVC อย่างดี มีระบบล็อกทั้ง 4 ล้อ ฟังก์ชัน Shift Lock อิเล็กทรอนิกส์ ป้องกันผู้ป่วยปรับระดับเอง ซึ่งอาจทำให้ผู้ป่วยเกิดอันตรายได้